สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ หก รอบแบ่งกลุ่มกันก่อนเลยครับ ยูเวนตุสครับเอาชนะด้านมันโม่ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเสมอกับทางด้านเชลซีไป สาม ประตูต่อ สาม เบนฟิก้าเอาชนะด้านดินาโมเคียฟไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะด้านบาร์เซโลนาไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอยังบอยนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เรดบูลซาบวกเอาชนะด้านเซบีย่าไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และทางด้านโวล์ฟบวกนะครับพ่ายกับทางด้านลิวนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม สรุปตารางคะแนนนะครับทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ในกลุ่ม E ครับก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกครับอันดับหนึ่งของกลุ่มครับหกนัดมี สิบแปด แต้มตามมาด้วยอันดับที่สองเบนฟิก้าครับหกนัดมี แปด แต้ม ส่วนอันดับที่สามบาร์เซโลนาและอันดับที่สี่ดินาโมเคียฟนะครับสองทีมนี้ตกรอบนะครับ ในส่วนของกลุ่ม F นะครับอันดับหนึ่งครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหกนัดมี สิบเอ็ด แต้มได้ผ่านเข้ารอบนะครับส่วนคู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับอตาลันตานะครับเมื่อคืนเลื่อนการแข่งขันนะครับต้องไปแข่งกันใหม่นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เข้าเป็นอันดับที่สองนะครับระหว่างทางด้านบียาร์เรอัลกับอตาลันตานะครับส่วนอันดับที่สี่นะครับก็คือยังบอยนั้นตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูต่อในส่วนของกลุ่ม G ครับอันดับหนึ่งเป็นลิวครับได้ผ่านเข้ารอบครับหกนัดสิบเอ็ดแต้มตามมาด้วยอันดับที่สองเรดบูลซาบวกครับหกนัดสิบแต้มอันดับที่สามกับอันดับที่สี่ครับคือเซบีย่าและโวล์ฟบวกสองทีมนี้ตกรอบนะครับ ในส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับหนึ่งเป็นยูเวนตุสครับหกนัดสิบห้าแต้มนะครับเข้ารอบนะครับตามด้วยอันดับที่สองเชลซีครับหกนัดสิบสามแต้มเข้ารอบนะครับส่วนอันดับที่สามกับสี่นะครับก็คือเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกับมันโม่สองทีมนี้ตกรอบนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ชิพกันนะครับลิวิงตันเอาชนะด้านทิมเบอร์เนียนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษมีตันคินดอนนะครับเสมอกับพีมัตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวีแกนนะครับเอาชนะด้านชูบิลลี่ไปสองประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษคู่ระหว่างบาโลกับซัลฟอร์ดซิตี้คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับแบนฟอร์ดซิตี้ครับเสมอทางด้านโคเชสเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และฮาร์ตลีพูลนะครับเอาชนะด้านโรเดลไปสองประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพนะครับเมียนมานะครับเอาชนะด้านติมอร์เลสเต้ไปสองประตูต่อศูนย์ฟิลิปปินส์พ่ายกับทางด้านสิงคโปร์นะครับไปหนึ่งประตูต่อส อง ผลฟุตบอลไทยลีก สอง นะครับ เมื่อวานมีเตะ สอง คู่นะครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี เอาชนะด้านแพร่ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และลำปาง เอฟ ซี นะครับ เอาชนะด้านของระยอง เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิ ครับนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็คือสิงคโปร์เตะไป สอง นัดมี หก แต้มเต็มนะครับ ตามด้วยอันดับที่สอง คือทีมชาติไทย หนึ่ง นัดมี สาม แต้ม อันดับที่สามเป็นพม่าครับ สอง นัดมี สาม แต้ม อันดับที่สี่ ฟิลิปปินส์ หนึ่ง นัดยังไม่มีแต้ม และอันดับที่ห้า ติมอร์เลสเต้ สอง นัดยังไม่มีแต้ม โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ